สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเซลโยปฏิพัทธ์ออโต้กันอีกแล้วนะครับ วันนี้มาพบกับเซลโยนะครับ รถมือสองเกรด A คัดคุณภาพอีกแล้วนะครับผม วันนี้เซลโยจะมารีวิวรถสายลุยนะครับ Revo สี่คูณสี่ นะครับ นี่เลยนะครับผม ก่อนที่เราจะไปชมรถกันนะครับ ฝากกดติดตามให้กับเซลโยด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำนะครับ TOYOTA REVO Cab นะครับผมเกียร์ธรรมดานะครับ โฟร์ wheel นะครับ ปี สองพันสิบหก นะครับ ตัวนี้นะครับ เครื่อง สองจุดสี่ E Plus นะครับผมตัวนี้ สวยงามมากเลยนะครับ อ่า เป็นปี สองพันสิบหก นะครับผม สีขาว เริ่มต้นด้วยนะครับ กระจังหน้าโครเมียมนะครับ ไฟตัดหมอกนะครับผม ด้านข้างนี่สวยๆเลยนะครับ สีเดิม รีวิวได้แบบไม่อายเลยครับคันนี้ล้อแม็กอลลอยนะครับ บันไดข้างนะครับ นี่กระจกข้างครับ สวยงามเลย
เดี๋ยวเป็นต้นมันดา
นี่ครับ โฟร์ wheel นี่ครับ เป็นตัว สองจุดสี่ โฟร์ wheel นะครับ ตัว E นี่ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันนะครับ น่าใช้แค่ไหน นี่เลี่ยมแพบเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ Eco Mode Power Mode นะครับ สวยงามมากเลย สองจุดสี่ นะครับ ตัว E Plus นะครับผม ปี หนึ่งหก คันนี้มาสวยๆเลยนะครับ เดิมๆเลย คันนี้นะครับ ปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ เรานำเสนอให้นะครับ ในราคานะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ท่านใดสนใจทักมาคุยรายละเอียดกันได้เลยนะครับ คันนี้โปรโมชั่นเพียบทักเข้ามาคุยกันได้เลย